ลึกๆในใจอ่ะ คิดว่ามาไหม
โอ้ยมาอยู่แล้ว
หมายถึงผมใช่ไหมครับ
เอ้ย ไม่ถึงโอมเชื่อ
เฮ้ย นี่เค้กหรือขิงอยู่แล้วนะ
เค้กรสขิงฮะ
เล่นเองอะเล่นเองละ
อ่าเล่นเองแล้ว
บอกเมื่อกี้
ฮะ
ตอนเฮียอธิษฐานอะเทียนอะไม่น้องหมี <laughs> ไม่หัวน้องหมีข้างหลัง
อ๋อ แต่ไม่ได้ไหม้มือใช่ไหม
อุ้ย
นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยก็ประคองประคองไว้ก่อน
อ๋อ ประคองไว้ก่อนนะฮะ อ่ะอ่ะอ่ะตั้งหนึ่งช็อตอีกสักหนึ่งช็อตเมื่อ
ไม่เป็นไร take time ครับ take time ผมรอได้ผมรอได้
take time take time please enjoy please enjoy โอเค ได้เลยนะ อ่ะ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญโอม โอมด้วยนะฮะ อ่า
ถอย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 
โอเคครับ โอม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  ตรงกลางแอร์มันร้อนน่ะ โอเค ตรงนี้แอร์เย็น น้องตื่นเต้นไง อ่าสามสองหนึ่งโอโอมฮะโอมฮะช่วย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 พี่ดูเฟรมหน่อยว่าเฟรมนี้มันได้เปล่า เดี๋ยวช่วยพี่ดูเฟรมหน่อยว่าเฟรมนี้มันได้เปล่า
อ๋อเออเออเออลืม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 นัดเป็นไงบ้างครับถ่าย โอเคเนาะ
ดีมากเลย โอ้โห ดีนะ ไม่ได้โอมช่วยดูเฟรมเนี่ยไม่ได้เลย โอมฮะ หลบข้างหลังก่อนหลบข้างหลังก่อน